น้องแพรวลูกสาวของคุณบ๊วยและคุณตุ๊กค่ะ เรียกได้ว่าลูกสาวคนโต ดารา นางแบบชื่อดังคุณตุ๊กชนกวนันท์กับอดีตสามีคุณบ๊วยเชษฐวุฒิค่ะ ที่ตอนนี้เองก็โตเป็นสาวในวัย 15 ปีกันแล้ว แถมยังสามารถรอบด้านความสามารถไม่ธรรมดาค่ะ การเล่นดนตรีกีฬาก็คว้ารางวัลมาแล้ว นับไม่ถ้วน อย่างล่าสุดแม่ตุ๊กได้โพสต์ภาพลูกสาวขณะแข่งขันกีฬาไอซ์ฮอกกี้ในงานนี้นะคะคว้าเหรียญทองมาครองได้ด้วยแล้วค่ะ รวมทั้งตำแหน่ง MVP ประจำแมตช์การแข่งขัน ก็สามารถคว้ามาครองได้สำเร็จ พร้อมทั้งระบุว่าน้องได้บ่าย พี่ได้ค่ำพี่อยู่หน้าน้อง ส่วนน้องอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพี่กันให้ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแม่ตุ๊กเองเนี่ยเลี้ยงลูกๆเก่งมากเลยละค่ะ